นะคะ
พี่ใหญ่เนาะจากจังหวัดอะไรคะ
ใช่ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ
จากศรีสะเกษอายุเท่าไหร่แล้วปีเนี้ย
อายุ60กว่าแล้วนะคะ
อือหือสุดยอดยังแข็งแรงอยู่เลย
ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ แข็งแรงนิดหน่อย
เออ ใช่ไหมแล้วมาเรียนที่นี่ได้ไงคะ
มาเรียนที่นี่ดูจากทีวีโฆษณานะคะ
อ๋อ
ทีนี้ทีวีโฆษณาก็จะบอกว่า เรียนฟรี100ท่านแรก ค่าเรียน97บาท
ค่ะ
ก็เลยสนใจว่าค่าเรียนมันถูกจังเลย
ค่ะ
แล้วก็เรียนฟรีด้วยเรียนขายออนไลน์ เราก็สนใจอยากเรียน เพราะว่าเขาบอกว่าเรียนตั้ง7วัน แล้ว มันก็ คือแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมันเยอะนะคะเลยอยากรู้อยากเป็น
ใช่ใช่
ก็เลยจัดการสแกนค่ะ จากQR code
ค่ะ
ที่ทีวี ทีนี้ปรากฏว่า มีโค้ชโทรศัพท์ไปพี่เลี้ยงเขาบอกว่า100ท่านแรก เราได้เรียนฟรี ก็เลยเรียนอยู่7วัน ตั้งแต่ทุ่มจนถึงเกือบ4ทุ่มบางวัน3 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ โอ้เป็นนักเรียนดีเด่นด้วยนะคะเนี่ย
ไม่เด่นนะคะ ก็พอดี
เรียนทุกวันน่ะ
เรียนทุกวันค่ะทานข้าวไปด้วย
เออ แล้วได้ประโยชน์เยอะไหมคะ
<laughs> เรี ยนไปด้วย มันก็โอเคนะคะ พอเรียนเสร็จไม่
ค่ะ
ก็มี ครูพี่เลี้ยงหรือโค้ชก็โทรศัพท์ไปถามว่าสนใจไหมที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
จะสมัครไอ้เราก็ว่าเราอยากลองสินค้ามาก่อนว่าสินค้าเนี่ย
ค่ะ
ของบูนี่มันเป็นยังไง ก็เลยสมัครอยู่ค่ะ 2,500 แต่ว่า
อื ม
ไม่เคยเข้าเว็บดูไม่เคยเข้ารหัสดูอะไรทั้งนั้นคือทานก่อนเริ่มแรกนะคะว่าคุณภาพมันเป็นยังไง
อ้าวเหรอ อ๋อ ค่ะ
พอทานเสร็จโอ้ คอลลาเจนก็ดี
อือ
บูก็ดี
โอ้
นะคะกินไปกินมากาแฟก็ดี
โอ้
หอมด้วยทานไปทานมาโอ้หน้าตาเรามันก็สดใสขึ้น ก็เลยว่าโอ้เข้าท่าดี ทีนี้ก็มีโค้ชเอมี่ก็ขยันโทรเนาะโค้ชก็โอ้สุดยอดว่าเป็นยังไงสนใจไหมก็บอกว่า อยากสมัครทีนี้ก็บอกว่าเป็นตัวแทนดีไหมเราคิดว่าการลงทุนมันก็ไม่ได้ลงทุนเยอะใช่ไหมแค่ 200,000 กว่าบาท
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ลงทุน
อืม
มันก็ไม่ต้องไปสต็อกของ เราก็ไม่ต้องส่งของให้วุ่นวาย
อืม
เพราะทุกวันนี้เราทำการค้า
ค่ะ
เราต้องลงทุนไม่ใช่น้อยๆเพราะ
เออพี่ทำการค้าอะไรมั่งนะคะพี่ทำอะไรมั่ง
จักรยานยนต์
ทำขายจักรยานยนต์
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
ใช่ค่ะ สร้างบ้านขาย
สร้างบ้านขายด้วยโอ้โหพี่นี่สุดยอดมาก
มีการลงทุน <laughs> มีการลงทุนที่เยอะมาก
ใช
เราคิด่ว่า200,000 กว่าบาท มันก็
มันจิ๊บจอยเลยใช่ไหม
มันไม่ใช่จิ๊บใช่ไหมมันเป็นลักษณะว่ามันลงทุนไม่เยอะครั้งเดียวจบ
ใช
ก็เลยว่าไหนไหนไหนลองดู
่ อ๋อ
เพราะว่ากินแล้วมันเห็นผลสำหรับเรานะคะ
ใช่ไหม
ก็เลย
พี่ลง dealer เดือนนี้หรือเดือนที่แล้ว
อะไรนะ
พี่ลง dealer เดือนนี้หรือเดือนที่แล้ว
มาแค่ที่นี่ครั้งแรกอะ
ไม่ตอนที่ลง dealer ค่ะพี่ลงเดือนไหน
ลงกับครู
เดือนนั้นมีโปรโมชั่นอะไร
พฤศจิกาเที่ยวเรือ
เอ
ล่องเรือ
อเออได้โปรไปล่องเรือด้วย
แต่ ไปล่องเรือแต่
โอ้โห
ก็เลยว่ามีโปรไปล่องเรือ
ไปล่องเรือสำราญด้วย
แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะเคยไปมาแล้ว
จริงเหรออ๋
เออ ก็ไม่ได้ไป ก็เลยสมัครเสร็จ
อืม อืม
แล้วก็เลยว่าเออมันก็น่าสนใจก็เลยลองดูแล้วก็
ค่ะ
จากพฤศจิกาสมัครเราก็งานเยอะเนาะ กรุงเทพก็ไม่ได้เข้ามาก็เรียนมั่งไม่เรียนมั่ง
อื
นะคะเพราะ
แล้วตอนเนี้ยพี่นึกยังไงถึงมาออนไลน์ branding
ก็คือ โค้ชก็ กับ เนี่ยค่ะครูเล็กพี่เลี้ยงบอกว่ามาแล้วดีนะเขาจะมีการสอนถ่ายภาพมีการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
action ท่ายังไงเราเป็นคนที่ถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยนะคะ
เออแล้วเมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง
แล้ว โอ้สุดยอด
สุดยอดเลยไหมถูกใจเลย
ท่า action ทำยังไง จะโพสต์รูปภาพยังไงจะต้องทำยังไง
เออ อื
คือ
ม
มา มาแล้วมันคุ้มนะคะ
โคตรคุ้มเลยเนาะ
โคตรคุ้มเพราะมาเป็นครั้งแรก
โอ้ ใช่ใช่
ที่ตึกที่นี่ก็มาเป็นครั้งแรกเพราะเราสมัครไว้ตั้ง2 เดือน
สุดยอดพี่
เราไม่มีเวลามา
ดีแล้วเนาะมาทีเดียวให้คุ้มเลย
เออ เออใช่ก็เลยคุ้ม
อืม
มาแล้วหนึ่งเกิดความอบอุ่นเป็นกันเองถึงแม้ว่า
อืมอืม
เรามาเจอทีมงาน ทุกคนคนละทีมงาน
ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกันเองไปหมดทุกอย่างเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ใช่ใช่เหมือนครอบครัวเดียวกัน
มาแล้วรู้สึกว่าโอ้ โอ้มันอบอุ่นแล้วรู้สึกว่าติดใจนะคะ
อ
ว่าโอ้เที่ยวหน้าจะมาใหม่อีกถ้ามีเวลานะคะถ้ามี
ื ม อืมโอ้โห สุดยอดเลยพี่อ่ะเนาะ
<laughs> ถ้าว่าเวลามี
โอ้แล้วไม่ขับรถเองด้วยนะ
เรา อย่างว่า
นั่งรถนอนมาค่ะ
นอนมารถไฟตู้นอน
นอนมาเลยค่ะ
ขับรถเคยขับมาอยู่กรุงเทพแต่มันไกลเกินมันเสียเวลา
เออค่ะค่ะ
เนี่ย
พี่รู้ไหมน้องคนข้างหลังเนี่ย น้องดาวจากสมุย
ค่ะ แล้วคะ
สาว